ป้าแพทสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ วันนี้นะคะป้าแพทจะพามาโหลดนะคะSOK เซิร์ฟบราซิลนะคะ เพราะว่า ping มันน้อยนิดเดียวเองนะคะ ping มัน60อะไรอย่างเงี้ยมันน่าเล่นนะคะเซิร์ฟเนี้ยแล้วแบบ F กราฟิกนี่ฉ่ำมากป้าแพทไป stream ตัวฉ่ำสุดๆเลยนะคะแล้วก็เรามา โหลดนะคะใน Android ดีกว่านะคะอย่างแรกนะคะเพื่อนๆต้องมีไปสมัครมาเลยก็ได้สมัคร อันเนี้ยเนี่ยกดเนี่ยขึ้นมาแล้วก็บัญชีใช่ป่ะแล้วก็เนี่ยไปเพิ่มแล้วก็ไปสมัครให้เรียบร้อยให้สมัครอีกอันนึงของเราอะสมัครอันไหนก็ได้สมัครไปเลยสมัครเล่นๆเห็นไหมป้าแพทเนี่ยเห็นไหมหมูหนึ่งหมูสองหมูสามป้าแพทก็สมัครเล่นๆไปนะคะเพื่อเอามาสลับนะคะโอเค แล้วก็สิ่งที่เราต้องมีนะคะคือ VPN นะคะเราพิมพ์ไปเลย VPN บราซิลนี่ก็ได้ หรือว่า VPN dot อันนี้ก็ได้เนี่ย VPN dot lat เนี่ย นะคะตัวนี้ก็ได้นะคะตัวนี้ใช้ดีอยู่นะคะ ก็โหลดเสร็จแล้วเนาะพอโหลดเสร็จแล้วก็ มาเข้า VPN นะคะแล้วก็เปิด VPN นะคะ เลือกเป็นบราซิลนะ ประเทศบราซิล อันนี้เพื่อนๆอยากเลือกอันไหนก็เลือกไปเลยนะคะเลือกไปเลยกด connect ได้นะคะ เชื่อมต่อนะเชื่อมต่อได้ปะ โฆษณาเยอะหน่อยนะคะเชื่อมต่อได้แล้วนะคะก็เข้ามาที่Google Play เหมือนเดิมนะคะเหมือนกับได้ พิมพ์คำว่า Honor of King นะคะพิมพ์ไปเลยนะคะ นี่มันก็จะบอกว่าแอปนี้นะคะที่คุณมองหาอยู่เนี่ยไม่พร้อมนะสำหรับภูมิภาคของคุณนะคะ เราก็เปลี่ยนค่ะ ไอ้ตรงนี้นะคะทำได้นะคะก็คือมันโหลดได้แต่ดูหมูสามแพทยังไม่เคยทำนะคะว่าโหลดได้หรือเปล่าลองกดดูนะคะ นี่แพทเพิ่งแอดมาเมื่อเช้านี้นะคะ โอเคแล้วก็พิมพ์ว่า Honor of King เหมือนเดิมค่ะ อ่ะมาเห็นปะ มีนะคะมีเห็นปะ เป็นเขาเรียกว่าเป็น store ใหม่ Play Store เป็น Google Play ใหม่อ่ะ ID ใหม่อ่ะอีเมลใหม่อ่ะมันจะได้เลยนะมันจะแค่เชื่อมต่อ VPN ก็ได้เลยสลับปุ๊บได้เลยนะคะก็กดติดตั้งเลยนะคะเนี่ย VPN จะช้าหน่อยนะคะเวลาเราติดตั้งเนี่ยเดี๋ยวเรารอมัน โหลดสักนิดนึงนะคะแล้วเราค่อยแบบใช้เน็ต Wi-Fi เรานะคะ VPN เนี่ยมันจะใช้เน็ตช้าแบบเน็ตนิดเดียวเน็ตแค่ถึงเดียวอะค่ะ เน็ตความเร็วเห็นไหมความเร็วมันนิดเดียวเห็นไหมเน็ต VPN อะเราก็จะไปปิดนะคะคราวนี้ ปิด VPN นะคะปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ ความเร็วก็ปะเหลือ3วิจบละเสร็จละเมื่อกี้เหลือ30นาทีพอปิด VPN ปุ๊บได้เลยคราวนี้ก็ติดตั้งรอติดตั้งนะคะ แค่นี้ค่ะแค่นี้เลย VPN ก็ไม่ได้ใช้แล้วจบละ การโหลดนะคะการโหลด Honor of King เนี่ย ง่ายๆค่ะง่ายๆวิธีนี้แพทย์โอ้โหคิดค้นเลย <laughs> คิดค้นเพราะความขี้เกียจนั่นแหละเขาบอกว่าให้ทำอะไรสมัครใหม่ให้อะไรไม่รู้ก็ไม่มั่นใจไม่ได้ไปดูอ่ะแต่แพทขี้เกียจไงแพทก็ไหนลองซิเอ้าอันนี้ไม่มีหรอลองสลับ ID ดูซิเลยลองสลับมั่วๆดูเอาได้เฉยว่ะ <laughs> ขอแค่ต่อ VPN นะคะคุณสลับมันก็เป็นการรีเซ็ตอะไรสักอย่างประมาณนั้นแหละ นะคะมันก็ใช้ เป็น local มันก็คงจะคิดว่าอ๋ออันนี้อยู่อาทิตย์นี่นาพอเราใช้ VPN แล้วไง และ ID นะ ID เปล่าค่ะยังไม่เคยโหลดใช้โหลดอะไรเลยนะคะ ID นั้นเป็น Gmail ที่ใช้สมัครเกมเฉยๆนะคะมันก็เลยไม่มีอะไรในข้อมูลอะไรใน Google Play ไงคะไม่มี Store ไม่มีข้อมูลนะคะ มาละลองเล่นดูสิคะ ได้ไหมได้ไหม login เลยค่ะจะ login แบบ อะไรก็ได้ login ไปเลยนะคะ login แบบ guest ก็ได้นะคะ แพทจะ login Google เลยนะคะอันนี้แพทเมื่อคืนนี้น่าจะเป็นหมูหนึ่งนะคะ โอเค login Google ได้ธรรมดาปกติเลยค่ะคุณเนี่ยเห็นปะ แค่นี้ก็ได้เล่นแล้วค่ะ เป็นไง ช่ำๆนะคะ เขาก็จะมีหรอ เขาเรียกว่าอะไรอะ โฆษณานะคะตัวละครนะคะว่าคุณจะเล่นสายแท้งหรอสาย carry หรอสายล็อกเวทไหมอะไรเงี้ยคุณชอบสายไหนอะไรเงี้ย นะคะ เขาก็จะมีบอกนะแท้งนี่ก็เก่งนะคะ
Why don't I show you how old I still am?
ไอ้แท้งตัวนี้เก่งนะคะ damage แรงนะคะแต่นาตาย่าง่ายน่าสุด
Study of the occult only leads to the
นะคะ เสร็จแล้วค่ะแค่นี้แล้วค่ะเล่นได้แล้วเล่นได้แล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูสักเกมดีกว่านะคะว่าลื่นจริงไหมเล่นจริงไหมนะ ไปดูกันเลยเดี๋ยว ID นี้ป้าแพทมีแล้วไม่ใช่เหรอ ID นี้แพทสมัครแล้วไม่ใช่ ID เนี้ย ทำไมมันยังให้ ID ใหม่อยู่วะ
Study of the occult only leads to
ตลกว่าโอเคค่ะไปดูค่ะไปดู
Hi there, I'm Yin, your battle buddy.
Gmail สมัครง่ายจะตายไม่ได้ยุ่งยาก สมัครใหม่ง่ายๆคุณ
Enemy minions will arrive in 5 seconds.
สมัคร Gmail ใหม่ง่ายๆ
Enjoy the match. All forces, move out!
ไม่ยุ่งยากไม่ยุ่งยาก แล้ว skill นางใช่ปะ ฉ่ำไม่ไหว
Everybody has a plan until they get
เลิร์นเน็ต skill หนึ่งเอาบอกที่ต้องบอกว่าแพทเรียน skill หนึ่ง เอาอีเนี่ย
นี้ชะเซิร์ฟซาโหลดได้ละ
มึงยิงอะไร มึงปาไปไหนกันอะวีล่าฉันเห็นนะเธอปา skill ว่าวอะ เพราะฉันไม่เห็นเนาะ
First blood.
นี่ไงฉันโปร
An enemy has been slain.
อะไรอะ
You have slain an enemy.
เพื่อนฉันตายเหรอ no fat no fat
An ally has been slain.
อะไร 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 อ้าวอะไรอะว้าว แต่ไม่เป็นไรไม่ให้เห็นหรอกว่าเราว่า อะไร อะไรเอาดิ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 ทำไมทำไมทำไมเนี่ย อย่ามาลองของจ้าไปแค่บอทนะเออ ฉันจะมาคิวโดยเฉพาะจ้า เวล4แล้วก็ไม่ต้องเอาอีกเนาะ เอา เอา
Has been slain. Rampage.
อะไรยะอะไรยะรู้จักป้าโปรล็อกเป้าอ่ะ โอ้พอไปเซิร์ฟนี้แล้วโอ้โหคำนวณง่ายมากแบบมันไม่ delay เหมือนจีนไง เออมันก็เลยแบบเออดึงแม่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ตึงตึงฮะว้า ว้าอ้าว
Tower's attacks get stronger with every hit, so be very careful around them.
ห้าวไง ความห้าวเป็นเหตุสังเกตได้ อุ้ย อุ้ยเอฟเฟกต์อันนี้ใหม่หรือเปล่าเมื่อกี้เนี่ยมันดูฉ่ำอะ ดูงัดขึ้นฉ่ำ เรากดศัตรูเองให้เพื่อนเดี๋ยวเรากดศัตรูให้ตีให้ถุย เรากดศัตรูให้เพื่อนเรากดศัตรูให้ ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เอ้ยอะไรอ่ะไม่ใช่เพื่อนฉันเหรอเนี่ย เธอไม่ใช่เพื่อนฉันหรอหล่อนไม่ใช่เพื่อนฉันหรอ ไม่ใช่เพื่อนฉันหรอไปแค่บอทอะยังไงก็หนีนาตัญญาไม่ได้หรอกบอทมันตลก เออเนี่ยเป็นแค่บอทรู้จักปะเนี่ยรู้จักหลบว้ายหลบได้ด้วย
Appreciate it.
มันหลบได้เลยฉันโง่วะเนี่ย เฮ้ยกระตุกว่ะมีกระตุกนะมีแอบกระตุกนะคะคุณมีแอบกระตุกนะคะ แอบชะงุกชะงักนะจ๊ะเออมีชะงุกชะงักนะเป็นบางตอนเป็นบางเวลานะ ทั้งที่ลื่นๆมาตลอดอยู่ก็ชะงักไปเลยนะคะเออ หรือทำงานเบื้องหลังวะไม่มีนี่หว่า
Slain an
เอาตายเพื่อนฉันเนี่ย
Tower shields have been shattered. Catapults moving out.
จบจ้ะ อย่าพูดเยอะเนาะ
Double kill.
อย่าพูดเยอะนะ แต่มันก็ไม่ได้เป็นภาษาบราซิลนะคุณเป็นภาษาอังกฤษว่ะเออก็คือเซิร์ฟ global แหละค่ะคุณ
Enemy has been slain.
โอ้จะเอาให้ได้เหรอ ว้ายจะเอาให้ได้เหรอเอาให้ได้เหรอ เอาให้ได้เหรอเอาให้ได้เหรอ จูเก่งเหรอ
Everyone! Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
skin ไม่มีอะไรเลยค่ะ skin กล่องแก๊งกล่องแก๊งนะคะ skin ไม่มีอะไรเลย skin ยังไม่มีอะไรมาเลยค่ะคุณ
Your team has destroyed a turret.
Has been slain. An ally has been slain.
ฉ่ำวะฉีกรออะไร ไปรออะไร Legendary สิคะ Legendary
โซโล่เล่นสนุกมาก
จริงเหรอ โหเอฟเฟกต์ซื้อของคือฉ่ำ
On my way. Legendary.
โหเขาตกว่ะ กินแล้ว
Victory.
จบแบบเท่ๆค่ะเซิร์ฟบราซิลช่ำๆบอลหนึ่ง ก็จบกันไปประมาณนี้นะคะเพื่อนค่ะขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะเซิร์ฟบราซิลนะคะยังไงก็ก่อนจะจากกันไปนะคะ เพื่อนๆก็ฝากกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณมากๆเลยกดแชร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่อยากซื้อของช่วยผ่าน TikTok นะคะ Shopee Lazada ก็สามารถกดได้ตามลิงก์ได้เลยนะคะTikTok ก็มีนะคะสามารถไปเลือกซื้อได้เลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ก็บ๊ายบายเซิร์ฟบราซิลปังนะเล่นเลยจ้ามาจ้ามาเล่นกัน